โอ้ผลของพายุ ทำให้กล้วย ของเราหักเลยนะครับ โอ้ หักไปสองเครือ แต่แต่แต่ นะ แต่เครือนี้ยังค่อยยังชั่ว พอจะเอาละ มีเจ้าไอ้ในมากัด กินไปหน่อยนึง เดี๋ยวจะเอามีดมาฟันก่อน แค่มารดน้ำต้นไม้ เลยเพิ่งเห็น ส่วนนี้ยังไม่ได้ รออีกสักสองสามอาทิตย์นะ เอาไม้มาล้างไว้ก่อนนะครับ แต่เครือนี้ได้ละ โอ้ เครือนี้ได้ละ ต้องมาล้างเพิ่ม เดี๋ยว รดน้ำให้แม่ตานีต่อก่อน อ่ามันจะได้ชุ่มเย็น เออชุ่มเย็นชุ่มเย็น ชุ่มเย็นแล้วเด้อ เฮงๆรวยๆเด้อแม่ตานีเอ้ย ลูกหลานรดน้ำให้